ใครเลื่อนเจอคลิปนี้นี่คือดวงรายวันของคุณนะครับผมสวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวัน อังคารที่ 27 พฤษภาคม 2568 วันนี้จะตรงกับวันขึ้น1ค่ำเดือน 7 ปีมะเสงงูเล็กนะครับผมนะ ชนะสาเป็นมนุษย์ผู้ชายนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับฟังดวงรายวันเลขนำโชคสีนำโชคของวันนี้ใครที่ชมทาง TikTok หรือทุกๆแพลตฟอร์มนะครับนะถ้าชอบช่วยกด save กดหัวใจกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานและเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆนะครับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงาน แต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์มีค่าเปิดดวงอยู่ที่599 บาทใครสนใจคนที่ชมทาง TikTok หรือแพลตฟอร์มอื่นๆสามารถติดต่อได้ทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มเอาไว้ได้เลยนะครับผมนะครับ อ่ะนะฮะสีนำโชคดึงดูดการเงินในวันนี้นะครับโชคลาภก็จะเป็นสีฟ้าและเป็นสีคู่มิตรสีเสริมดวงด้วยสีที่นะครับดึงดูดความรักก็จะเป็นสีส้มนะฮะ สีที่ห้ามใช้วันนี้ก็จะเป็นสี เหลืองอ่อนนะครับผมนะเลขนำโชควันนี้ได้แก่เลข 1 เลข 3 เลข 6 เลข 5 เลข 9 เลข 8 และเลข 7 นะครับผมอ่ะสาธุพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดใครชมจนจบนะครับ และช่วยกดไลค์กดหัวใจกดแชร์ให้กับอาจารย์นะก็ ขอให้ครูบาอาจารย์จงเปิดดวงเปิดชะตาให้นะครับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับผม วันนี้ได้ไพ่7ดาบกิจการงานของคุณนั้นดูค่อนข้างจะต้องค่อยๆปรับตัวนะครับงาน ค่อนข้างจะเจออุปสรรคเยอะหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นตัวคุณเองจะต้อง ฝึกฝนนะครับแล้วค่อยๆแก้ไขการเงินก็เช่นกันวันนี้การลงทุนมีความเสี่ยงระวังเงินจะหายเก็บเงินไว้ดีๆนะครับ สุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังอาการ ปวดตามข้อปวดตามกระดูกนะครับความรักคนโสดนะให้ระวังคนเก่าๆหรือว่านะครับคนที่มีเจ้าของอะไรจะเข้ามาคนที่มีคู่ครับวันนี้ปัญหาความรัก มักจะเกิดจากการไม่เปิดใจคุยกันต้องระวังนิดหนึ่งนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางถวายเนตรนะครับไปทำบุญกับวัดเก่าๆโรงพยาบาลสงฆ์นะครับนะ ผู้ป่วยสงฆ์อาพาธอะไรประมาณนี้ก็จะดีมากนะครับผมถวายสังฆทานยาท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ วันนี้ได้ไพ่ นะฮะ Temperance วันนี้กิจการงานของคุณนั้นมีการเปลี่ยนแปลงทางที่ดีอาจจะมีการโยกย้ายถ่ายเทเปลี่ยนงานนะครับแต่งานยังไม่ค่อยมั่นคงเนาะอาจจะต้องเดินทางไปนู่นมานี่การเงินครับช่วงนี้ยังไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นจะใช้จะจ่ายอะไรต้องคิดก่อนนะครับผมนะ สุขภาพครับวันนี้ให้ระวังบ้านหมุนบ้านเอียงนะครับผมนะอาการเวียนหัวเนื่องจากการไม่ค่อยได้พักผ่อน ความรักคนโสดนะครับวันนี้นะยังไม่ค่อยสมหวังนะครับนะต้องดูกันไปก่อนคนที่มีคู่วันนี้ความรักนะฮะ ก็ต้องหมั่นพูดคุยนะครับนะเพราะช่วงนี้ความรักดูค่อนข้างจะห่างกันนิดนึงวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปาง ห้ามญาตินะครับผมแล้วก็ไปปล่อยนกปล่อยปลานะครับก็จะทำให้นะโชคลาภไหลมาเทมาได้นะครับท่านที่เกิดในวันอังคารครับ วันนี้ได้ไพ่ นะครับ อัศวินดาบกิจการงานของคุณนั้นนะครับวันนี้จะต้อง ไม่รอช้านะครับต้องลุยแล้วนะครับนะรอช้าไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับ นะต้อง active ซะหน่อยเหงื่อไม่ตกไม่ได้ตังค์สุขภาพนะครับวันนี้เนาะต้องหมั่นออกกำลังกายครับความรักคนโสดนะครับวันนี้รักใครชอบใครต้องบอกเขานะคนที่มีคู่ครับวันนี้ความรักคุณต้องเปิดใจคุยกันความรักและปัญหาจะดีขึ้น วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางไสยญาตินะครับแล้วก็ เคลียร์หิ้งพระอะไรให้ดีๆด้วยนะครับนะวันนี้ นะครับท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันและกลางคืนครับ ได้ไพ่2เหรียญวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับงานดีครับงานมาเรื่อยๆเลยนะใจเย็นๆนะครับการเงินนะครับวันนี้ยังไม่ได้เก็บได้เงินมาก็ต้องใช้ต้องจ่ายนะครับสุขภาพนะครับวันนี้ดูค่อนข้างจะเครียดนะครับนะ มักจะมีเรื่องวนเวียนอยู่ในหัวก็เลยทำให้นอนไม่ค่อยหลับนะครับ ความรักคนโสดวันนี้ให้ระวังความรักเก่าๆจะกลับเข้ามานะครับคนที่มีคู่วันนี้ความรักนะอาจจะต้องพูดคุยกันหน่อยนะครับนะให้ความรักดีขึ้นวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับพุธกลางวันให้ไหว้พระปางอุ้มบาทพุธกลางคืนให้ไหว้พระปางป่าเรไรนะครับผมแล้วก็อย่าลืมทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลสงฆ์กันด้วยนะครับท่านที่เกิดในวัน <coughs> พฤหัสบดีครับ วันนี้ได้ไพ่ The Empress วันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับมักจะได้รับนะความสำเร็จจะมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์การเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับนะจะได้รับเงินทองโชคลาภนะครับ นะดีเลยนะครับสุขภาพนะครับในช่วงนี้ให้ระวังกระเพาะอาหารลำไส้ไม่ค่อยดีความรักคนโสดนะครับวันนี้จะมีคนเข้ามาชอบนะครับมีคนแอบรักนะ คนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักแฮปปี้สมบูรณ์แบบนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ ไหว้พระปางสมาธินะครับแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระกันเยอะๆนะครับท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับ วันนี้ได้ไพ่10 ดาบวันนี้กิจการงานของคุณต้องระมัดระวังในเรื่องของการ ลงทุนหรือการร่วมหุ้นกับใครต้องดูดีๆนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับ จะเซ็นสัญญานิติกรรมต่างๆต้องระมัดระวังหน่อย สุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังอาการปวดหลังปวดเอวนะครับนะความรักคนโสดวันนี้นะให้ระวังคนมีเจ้าของจะเข้ามาแทรกนะครับ คนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักมักจะต้องระวังคนมายุมาแย่ทำให้ความรักคุณแตกกันวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปาง รำพึงนะครับแล้วก็หมั่น ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะครับแล้วก็เคลียร์ หิ้งบูชาให้สะอาดด้วยท่านที่เกิดในวัน เสาร์ครับได้ไพ่3ถ้วยวันนี้กิจการงานของคุณนั้นวันนี้งานดีนะครับอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยแต่ว่า ประสบความสำเร็จครับการเงินก็เช่นกันวันนี้จะได้เฉลิมฉลองนะฮะจะมีโชคลาภสุขภาพนะครับวันนี้ดูเหนื่อยหน่อยนะครับนะต้องออกกำลังกายบ่อยๆความรักคนโสดวันนี้นะครับมักจะมีคนเข้ามาชอบนะความรักสำเร็จนะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้นะคุณอาจจะได้ของขวัญหรือสิ่งดีๆจากแฟนหรือคนรักของคุณวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางนาคปรกนะครับสวดมนต์ไหว้พระเยอะๆนะครับก็จะ ทำให้มีโชคลาภมากยิ่งขึ้นวันนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ